สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮานะครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์นะครับ หลังจากที่เราได้ ลงผักลงถั่วลงแตง เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมบรรยากาศว่ามันงอก มากน้อยแค่ไหนครับ ไปชมกันเลยครับ ครับ บรรยากาศเช้าๆครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับไร่รัตนภิบูรณ์ครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วิถีบ้านเฮาครับ โดยผมบอยวิถีบ้านเฮานะครับก็จะพา มา ดูมาชมนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับ ของบ้านๆของชีวิตวิถีชาวบ้านเรานะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับกดติดสั่นกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดการแจ้งเตือนครับ มาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์นะครับ นี่ตอนนี้ แกก็ออกดอกเยอะครับ ปลูกแคหวานไว้นะครับ ประมาณ เยอะครับประมาณสิบกว่าต้น เก็บมาเป็นเดือนแล้วนะครับนี่ ยังไม่หมดออกดอกยิ่งเก็บยิ่งออกนะครับ ว่าเป็นพืชที่น่าปลูกครับถ้า ใครที่ชอบกินแคกินผัก ลวกจิ้มพวกนี้ มาเก็บไป ใช้ได้นะครับ แกงส้มก็อร่อยนะครับปลากระป๋อง ว่าจะเป็นลวก นึ่งปลา ลวกจิ้มก็อร่อยครับกับน้ำพริก พามาชมบรรยากาศครับ นี่ นี่คือถั่วแปบนะครับ เริ่มออกดอกออกผลแล้วครับ นี่ก็เป็น ต้นมะเขือนะครับ กำลังงามทีเดียวครับ ตอนแรกก็ สวยอยู่พักหนึ่งครับโดนวัวกินไป ตอนนี้กำลังเริ่มแตกยอดใหม่ครับเริ่มงามแล้วครับ เริ่มออกดอก นี่ มะเขือ จะมีพริกครับ มะเขือครับ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวครับ ที่เราตอนมา พริกส้มโอ แล้วก็จะเป็นนุ่นฝรั่งครับ กิมจู กำลังฟื้นครับกำลังงามครับ เดี๋ยวปีหน้าก็คงจะได้เก็บผลผลิตครับ แต่จริงๆก็เริ่มออกลูกแล้วครับ ตอนนี้เป็นกิ่งตอนนะครับฝรั่งกิมจู กำลังงามครับบรรยากาศ หามาดู โดยรวมครับอันนี้อยู่ ไร่รัตนภิบูรณ์ครับทีนี้ ที่เราปลูก แตงถั่ว ฟักแฟง ข้าวโพดนะครับก็กำลังเริ่มงอกนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยจะพามาติดตามครับหลังจากที่มันโตกว่านี้นะครับ นี่ครับดอกแค ดอกใหญ่สวยครับ เยอะมาก นะครับ แคหวานครับ เต็มต้นเลยนะครับ นี่ พามาชมครับ มีทุกกิ่งมีทุก ตาตาดอกนี่ออกทุก ตำแหน่งครับนี่เล็กๆก็มีครับ กำลังตูมนี่บาน เริ่มเพาะส้มแล้วครับนี่ นี่ครับเยอะมาก ดกเต็มต้นเลยครับ เป็นแคหวานที่น่าปลูกทีเดียวครับ ปลูกง่ายโตเร็วต้นเตี้ยครับที่สำคัญเก็บง่าย หามาชมครับ นี่ครับ แต่ละช่อนี่ ห้าหกช่อก็พอแกงนะครับ นี่ก็จะเป็นมัลเบอรี่นะครับ กำลังงาม สะเดาครับ อายุประมาณ เกือบถึงปีครับแปดเก้าเดือน สะเดาที่เราเพาะไว้ครับเป็นสะเดา บ้านๆเลยครับ เพาะไว้มาปลูกตอนนี้เป็น หอมทองนะครับกำลังออกหน่อ พามาชมบรรยากาศครับ รอบไร่รัตนภิบูรณ์ครับ นี่ก็จะเป็น อ้อยหวานกรอบนะครับ นี่ นี่อ้อยหวานกรอบเดี๋ยวก็จะแตกหน่อออกนะครับ นี่เป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นมะเขือครับ มะเขือ งามครับ เดี๋ยววันนี้เราจะให้ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมน เร่งดอกออกผลนะครับโดยใช้ เอ็มร้อยนะครับผสมกับชูรส ผสมกับนมสดนะครับ มาฉีดพ่นเพื่อให้ ออกดอกออกผลดีนะครับ รอติดตามชมครับ บรรยากาศ นี่ครับมันเบอรี่ตอนนี้เริ่มสุกแล้วครับ หลังจากที่ออกลูก กำลังเขียวๆครับ เริ่มติดลูกครับมันเบอรี่ บรรยากาศครับ ก็จะปลูกตะไคร้กล้วยสลับกันไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะครับขอบนอก นี่เป็นกล้วย อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักครับตอนนี้เริ่มงอกแล้วครับ เป็นกวางตุ้ง ผักบุ้งผักชี คะน้านะครับเราจะปลูกทุกอย่าง เป็นแปลงที่ยาวที่สุดนะครับเท่าที่เคยทำมานี่ นี่ประมาณสัก เกือบสามสิบเมตรได้ครับ แปลงเพาะนะครับแปลงเพาะ เดี๋ยวพาไปชมครับ นี่ ถึงนู่นแล้ว ก็จะปลูกมะเขือด้านข้างนะครับข้างขอบ ฝั่งนู้นผักบุ้งนะครับอันนี้ผักชี ชีจีนครับ ชีจีนผักบุ้ง อันนี้ก็จะเป็น ต้นตอพันธุ์ เมล็ดนะครับ ของแคหวานที่เราเพาะไว้นะครับใครสนใจก็ สามารถเอาไปปลูกได้ครับ อันนี้ผักชีลาวนะครับกำลังงอก งอกนิดๆนะครับ ประมาณอีกสองอาทิตย์ก็น่าจะใช้ได้อันนี้เป็นผักบุ้งผักบุ้ง ผักบุ้ง นี่ก็มาดูครับ แปลงผักนะครับอันนี้ฝั่งนี้ปลูกถั่วครับ มีถั่วฝักยาวครับแตงกวา กำลังงอกครับ พาเดินชมครับ นี่ครับ แตงกวานี่เกิดดีมากครับอีกฝั่งหนึ่งพอดี วันนั้นสูบน้ำใส่โดนน้ำท่วมไป ฝั่งนี้ไม่ท่วมก็สวยครับ นี่ งามครับ อ่านี่เป็นแปลง กวางตุ้งนะครับที่เราลงไว้ลงไว้นะครับ กำลังแยกนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก หนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็น่าจะใช้งานได้นะครับ นี่ก็จะปลูกนะครับแซม บุ้ง แซมแมงลักครับ ถ้าสังเกตเห็นนะครับนี่ เราก็จะแซมแมงลักครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามครับ เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับ การเกษตรหรือ การดำเนินชีวิตของคนบ้านเราครับ ในช่องวิถีบ้านเฮานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับอันนี้จะเป็นแปลง ผัก กาดกับผักชีจีนนะครับที่เพาะใหม่ อันนี้ก็เป็นกำลังอนุบาลอยู่ ถั่วนะครับถั่วนั่ง นี่เริ่มงอกนะครับ ถั่วนั่ง ยาวไปสุดนู่นเลยครับ ตัวนั่งนะครับ ก็เริ่มงอกนะครับ วันนั้นเราสูบน้ำใสนะครับเพื่อที่จะให้ดินชื้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มงอกแล้ว <coughs> หาชมบรรยากาศครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับ แปลงผักที่เรา เตรียมไว้เพื่อที่จะใช้ปลูกนะครับ ปลูกโดย จากแปลงคะน้ากวางตุ้งที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับเราจะเอามาปลูกลงที่นี่นะครับ ปลูกลงที่นี่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแปลงผักกวางตุ้งอีกแปลงหนึ่งกำลังเพาะไว้นะครับ นู่นครับแปลง ก็เดี๋ยว ค่อยๆทยอยลงครับ เป็นช่วงเป็นช่วงเวลาเก็บจะได้เก็บทันครับถ้าเราลงทีเดียวนี่อาจจะเก็บไม่ทัน ขอบสระขอบสระก็จะปลูกเป็น ไผ่ครับไผ่กิมซุงไผ่ บงไผ่ กินหนอครับ หนอใช้ต้นนะครับ ประมาณ ไม่เยอะครับสิบ สิบโคน หรือสิบกอนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตะไคร้กับ สะเดานะครับส่วนนี้ ด้านนอกเป็นไม้ยืนต้น อันนี้เป็นสะเดามันนะครับสะเดาถวาย ก็ประมาณนี้ครับอันนี้อยู่คนละฝั่งครับ ฝั่งคลอง นี่ครับฝากกองไทย นี่นะครับตัวอย่างสะเดา ฝั่งทางนู้นนะครับ ก็จะเป็นมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอม ปลูกไว้ประมาณ ฝั่งนี้ประมาณสิบสองต้นนะครับอีกฝั่งนู้นประมาณอีก สิบแปดต้นรวมแล้วประมาณ สามสิบต้นนะครับมะพร้าวน้ำหอม ก็ กะว่าถ้ารอดจริงสักยี่สิบต้นก็โอเคแล้วครับ อ่ายังไงก็ฝากติดตามครับ ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ ทางช่องวิถีบ้านเฮานะครับ